อันเตือนเราชี้มือวะ
เอาครัวบ้านๆอยู่ลาวเลยครับ เด้อผัดปลาดุกผัดกะเพราปลาดุก
อ่าซอยเชฟเด้อนี่เด้อบ่แม่นเชฟเชฟเป็นผู้ชาย
ผู้ซอยเด้อ
เออผู้ซอย
ใส่ใส่
เอ้ยปลาดุกแบบนี้อ้าว เชฟแบบบ้านๆเฮานี่แหละ
ว่าจะผัดพริกแกงมาท่าน แมงพริกแกงใหม่พริกแกงปลอม
ของเวียดของเวียด
เอาอันนั้นใส่
ใช่
ไอ้น้ำตาล ซอสใส่ ปรุงรสตามใจชอบ แล้วก็โรยด้วย ใบมะกรูด สุดท้าย กับกะเพรา
น้ำตาลบ่หลาย
เราจะมาเค็มมากหวานเด้อ ผัดปลาดุก ผัดกะเพราปลาดุก
กูด สอดกัน
ครัวอัตตปือ แน่ครัวอัตตปือ ผัดผักบุ้งไฟแดง มีแตะน้ำอีเลอยู่บัดนี้ เสร็จแล้วหนึ่งอย่าง ครัวบ้านนอกอัตตปือบ้านเช่า บ้านเช่าในราคาล้านล้านหาได้ครับ เช่าบ้านอยู่นี่ มีแอร์สี่ตัวห้าตัว
โอเคแล้วน้ำปลาเนี่ย
อันนี้ครัวสำหรับดังฟืนดังไฟ
จังน้อยจะกะเพราลงแล้วแหละ
นี่วะ
ทิมหรอบ่ใส่แป้งนัวหรอบ่
ชิมเลยชิมเลย มันบ่มีน้ำครับสิกินแบบ
เอาน้ำในครกนี่ที่ว่าเขาตำกระเทียมนี่ เอาน้ำมาใส่แม่น้ำน้ำต้มนี่น้ำน้ำต้มกาแฟเขาหมดดิ เดี๋ยวใส่
พอดี
หน่อยนึงหน่อยนึงหน่อยนึงพอละ
อืมไปกับเขาสามคนหมดเด้อสี่คนหมดเด้อพี่น้องเอ้ย ยิงเงาเลย
สุดซอยสุดซอย
ซิมมาเสีย
ชิมอ่ะ
เออเอาซิม
เอ้ยโอเคป่ะเออสุดยอด
เอา สุดยอดเลยครับ เอากะเพราใส่บาดนี่สุดท้ายปิด จบข่าว
เอาเบิดเลยวันนี้
ใส่ไปเลย ใส่กะเพราหลายๆผัดกะเพราเนาะบนผัดปลาดุก
โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอด
มือ มือว่างๆไหนมือไหน เฮ็ดขาซื้อขาหมูมาเฮ็ดพะโล้กินนะเฮา เขาเฮ็ดข้าวขาหมูกิน จะเฝ้าจะเฝ้าสวนมา ลังถ่ายวิดีโออยู่ นี่เอาละ พอ
สุดยอดมามา
เอา เก็บเครื่องเก็บครัวแผนกเก็บ อะไรไหม
โอ้โห สุดยอดสุดยอด หูมือนี้แล้วได้พันกระเป๋า อ่าถ่ายเลยตั้ง โอ้สุดยอดสุดยอดอาหาร เป็นเชฟเดี๋ยวเราเป็นอันนั้นผู้ซอยเชฟนะได้กินอาหารดี
จงไว้เฮาหน่อยเดียวกับพ่อผัดผักบุ้ง
อยู่น้ำเชฟนะ
กินก่อนรถกินหมดเลยนะเอาตักมาเลย
อ๋อผัดกะเพราจังเลย
หน่อยตักมาเลยเดี๋ยวบ่อิ่มกัน มันมีไข่อยู่ของเฮานะมีไข่มีพะโล้อยู่นะ
เอาพี่น้องเด้อ ลองชิมมือได้
ไอ้น้องนุ่งกินมันอิ่มนะ เก็บนั่นได้ เก็บเครื่องครัวไป น้ำมันเด้คำพันโคกเคือกจานล่าง
ยังยังไม่ได้เก็บเลย
อ่า บริการบริการ
ใส่ได้กระทะไฟฟ้าอะไรมันเปลืองไฟ
แม่นะคือ
ครับ โอ้อยู่เขื่อนเล่านี่ลอยเขื่อนค่าไฟโคตรแพงกว่าไทยอีก อันนี้ เฮ็ดปลาแดดเดียว ล่างเลย อันนี้ใส่ตู้เย็น โอ้ตู้เย็นนี่อัดด้วยผัก เสบียง กระเบียร์ บางอย่างกินข้าวเหนียวเนี่ยข้าวเจ้าก็มี ไฟที่ขอไว้เรียกกล้วย
อ้าวบ้านท้ายต้องมีน้ำมีน้ำก็ได้ หมักน้ำได้นี่
เอาไปไปกินก่อน บ้านเดือนละล้านหา เมืองสันล่างได้นี่ หรูหราอลังการ ทีวีมีแต่ว่าบ่เบิ่ง
โอ้ของแท้ได้มั้ยนี่
เบิ่งโต๊ะใหม่ดูพี่น้อง
ได้กินลาบพร้อม
อยู่ฝั่งไทยมีบ่นี่ รักเมื่อบ้านทางฝั่งไทยได้เด้เนาะใหม่ของแท้ตันจื้อลือ
มีมีหลายหน่วยอยู่เด้อคันสิลักกะลัก
นี่หน้าบ้านบรรยากาศหน้าบ้านเช่าเดือนละล้านห้า
เฮ้ยช่วยไอ้จ้ะ
นู่นร้านค้าร้านค้าเส้นก็ได้นะร้านนั้น <laughs> เส้นเบียร์เด้อจะแก๊ส สิ้นเดือนยังใจ <laughs> เอากิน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 ก่อนเลย ผัด กะเพราปลาดุก บ่ได้ผัดพริกแกงพริกแกงใหม่พริกแกงเวียดนามบ่ใหม่
มาเด้อมาเด้อ กินข้าวนำกันเด้อ
นั่นมันกินแล้วมั้ง พันมันกินข้าวเจ้าเหรอวะ เอาแค่นี้เด้อพี่น้อง เอาแค่ซ้ำนี่ละมื้ออื่นเอาไม้บางอาทิตย์นั่งกิน ทีมไฟฟ้า ลาวไทย ทูกิเตอร์